หลังจากหย่ากัน คุณจะมีอะไรกับสามีอยู่ไหม
ไอ้เทน
แม่
อะไรเหรอคะแม่
เออไม่มีอะไรไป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 
น้ำค่ะแม่ คือพอดีว่า พี่กับแม่มาเอาเสื้อที่บ้านอะมีกุญแจอยู่ก็เลยไขเข้ามาเลย
เทน แกหย่ากับมะนาวแล้วจะมีอะไรกันได้ไงไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ
แม่ มันเป็นเรื่องปกติวัยรุ่นสมัยนี้ก็งี้แหละหนูเนี่ยนะเห็นมานักต่อนักแล้วที่คนเลิกกันหย่ากันเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบไม่ยอมปรับความเข้าใจหากันทั้งนั่งที่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ หรือว่าแกสองคน เลิกหย่ากันเลยดีไหม
พี่ไม่มีอะไรทำเหรอคะ ถึงมายุ่งเรื่องของคนอื่น
เทนดูเมียแกพูดสิหย่ากันนะถูกแล้ว
เออใจเย็นๆก่อนนะ
นี่เทนการที่ลูกผู้ชายยอมก่อนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลยนะ แกไปคุยกับมะนาวดีๆไปยังไงแกสองคนเนี่ยก็มีลูกแล้วนะแถมลูกก็ยังเล็กด้วย
ลูกเล็กแล้วยังไงอ่ะฉันเลี้ยงพวกแกสองคนมาจนโตได้ขนาดนี้
โธ่แม่ก็ถ้ามันสองคนคืนดีกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีออกเพราะว่าลูกชายแม่เนี่ยจะได้เอาทรัพย์สินที่แบ่งกันไปตอนหย่ากลับคืนมาไงตอนนั้นมันสองคนเนี่ยหย่ากันแบบกระทันหันเกินไปเรายังไม่ทันได้เตรียมตัวอะไรเลย เราสองคนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบไม่ได้นะแม่ต้องให้มันสิที่ไม่เหลืออะไรเลย
พอได้แล้วนะเลิกยุ่งเรื่องของเราสองคนได้ไหม แม่กับพี่เนี่ยมีมารยาทบ้างได้ปะ
พี่เทน หนูว่าเสื้อตัวนี้สวยมากเลยอะเหมาะกับพี่นะ
นี่เดี๋ยวนี้ใครเขาใส่เสื้อแบบนี้กันเธอนี่มันไม่มีรสนิยมเอาซะเลยนะมะนาวนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาต้องใส่แบบนี้มาลองเลยเดี๋ยวพี่ลอง
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเองมันไม่ค่อยเหมาะนะ
ใจละของแกเนี่ยเทนตอนเด็กๆแกแก้ผ้าเนี่ยฉันก็เห็นมาหมดแล้วแกจะมาเขินทำไมเนี่ย
ใช่
มันไม่ใช่แบบนั้นถ้างั้นผมขอตัวก่อนดีกว่าจะพามะนาวเขาไปถ่ายรูปครอบครัว
มองกล้องนะคะหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนคนยังไม่ครบเลยอ่ะจะเป็นลูกครอบครัวได้ยังไง
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
เอ้าแล้วจะอะไรของแกล่ะก็เป็นพี่น้องกันจะอะไรนักหนาเอ้าถ่ายเร็ว
ถ่ายเลยจ้ะหนูถ่ายเลย
ไม่ว่าผมจะทำอะไรแม่กับพี่ก็จะเข้ามายุ่งตลอดเลยอะแล้วมะนาวอะคิดถึงเขาบ้างได้ไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไง
และแอนน่ะมันเป็นพี่สาวแท้ๆของแกนะฮะคิดว่ามันจะคิดร้ายกับแกเหรอมะนาวต่างหากที่เป็นคนนอก
คนนอกอะแม่มะนาวเขาคลอดลูกให้ผมนะแต่ดูสิ่งที่แม่ทำกับเขาดิแม่ทำอะไรกับเขาไว้บ้าง
เฮ้ย นี่นี่นี่มะนาว ที่นี่เขารับสมัครงานไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วยไม่มีประสบการณ์ทำงานก็ทำได้ลองสมัครไหม
พี่แอนหนูยังคลอดลูกไม่ถึงเดือนเลยยังไม่ต้องรีบก็ได้มั้งคะ
พี่กลับมาแล้ว และพี่ก็ซื้อขนมที่หนูชอบมาฝากกันนะ
ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนฝากลูกด้วยนะ
เฮ้ยนี่แหละเนาะที่เขาว่ากันว่าผู้ชายแต่งงานแล้วเนี่ยจะทำตัวดีโตมาด้วยกันขนาดเนี้ยแกเคยคิดจะซื้อของอะไรพี่สาวคนนี้บ้างไหมฮะ เฮ้ย นี่แม่ แม่รู้ไหมว่าลูกชายแม่คนเนี้ยต้องให้เงินเดือนเมียทุกเดือนและไหนจะค่าบ้านค่ารถอีกมันก็ต้องเป็นคนจ่าย ส่วนเมียแกเนี่ยก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกสบายสบายแบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าเมียนะเทนเขาเรียกว่าภาระ
ก็เขาเลี้ยงลูกเขาก็เหนื่อยไหมล่ะ
นี่ยังจะเถียงพี่เขาอีกยายเบลข้างบ้านน่ะเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเดียวก็ไปทำงานแล้วแถมยังไม่เคยใช้ผัวทำงานบ้านด้วยมีแต่แกเนี่ยคอยฟังคำสั่งเมียให้ทำนั่นทำนี่อยู่ได้ยังจะมาพูดอีก
เทน พี่จะบอกอะไรให้นะผู้หญิงอะอย่าไปเอาใจมันมากเดี๋ยวมันจะได้ใจ
ผมคิดว่าการที่เราสองคนหย่ากันเนี่ยจะทำให้แม่กับพี่คิดได้นะแต่เปล่าเลยพี่เอาแต่บ่นว่ามะนาวเป็นแบบนั้นแบบนี้ลองให้พี่กับแม่มาเจอแบบที่มะนาวเจอเอาบ้างไหมล่ะก็ไม่ แล้วทำไมถึงต้องใช้วิธีนี้กับผมอะไปรังแกมะนาวเขาทำไม
นี่เทนแกนี่มันไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆนะฉันพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้วเนี่ย
ปากไม่ได้ฉีกถึงรูหูมันก็เรื่องของปากพี่ไม่ใช่ปากผมครั้งนี้ผมขอไม่ทนนะ
เทน นี่แกจะทำให้ครอบครัวของเราแตกแยกนะยังไงมะนาวมันก็เป็นคนนอก
แม่พูดถูกค่ะ เราสองคนหย่ากันแล้วหนูก็เป็นคนนอกจริงๆงั้นหนูขอเตือนแม่กับพี่แอนในฐานะคนนอกหน่อยนะคะ อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นให้มันมากเกินไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นคนขี้เสือก แล้วอีกอย่างนะคะเมื่อวานพี่เทนเขาเซ็นยกบ้านหลังนี้ให้กับหนูแล้วด้วย กรุณาคืนกุญแจบ้านแล้วก็ใส่หัวไปซะถ้าไม่อย่างนั้นหนูจะโทรแจ้งตำรวจ
ไปแอน
มะนาว แล้วเรื่องของเราสองคนล่ะ
ดูอารมณ์ก่อนก็แล้วกัน